ฉีดโบกรามครั้งเดียวแล้วหน้าเรียวตลอดชีวิต ไม่ใช่นะทุกคนไม่ใช่ แล้วกรามมันจะกลับมาอีกไหม ถ้าไม่ฉีดโบกรามต่ออ่ะมีหลายคนนะเข้าใจว่าฉีดโบกรามครั้งเดียวแล้วหน้าเรียวตลอดชีวิต ไม่ใช่นะทุกคนไม่ใช่ มาแก้ไขความเข้าใจใหม่นะคะ คือฉีดกรามรอบนึงเนี่ยหรือว่าฉีดโบตำแหน่งอื่นๆก็ตาม ผลจะอยู่ได้ประมาณ สี่ถึงหก เดือน การทำงานเนี่ยคือเวลาฉีดตัวโบเข้าไปใช่ไหมมันจะไปบล็อกการทำงานของกล้ามเนื้อบล็อกสารสื่อประสาทนั่นแหละแล้วทำให้กล้ามเนื้อไม่สามารถไม่สามารถฟังก์ชันได้ไม่สามารถขยับได้ ถ้าเกิดว่าฉีดบริเวณกราม พอกล้ามเนื้อกรามมันไม่สามารถฟังก์ชันได้ ขนาดของกล้ามเนื้อกรามก็เลยเล็กลง หน้าเราก็เลยเรียวขึ้นอ่ะอันนี้คือกลไกนะ ทีนี้ถ้าเราไม่ได้ฉีดโบกรามต่อเนื่องสมมติว่าฉีดไปแล้วผ่านไป สี่ เดือน สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือกล้ามเนื้อกรามจะค่อยๆ กลับมาขนาดใหญ่ขึ้นจนอาจจะเท่าเดิม แต่จากประสบการณ์ที่อังเจอมาเนี่ยหลายๆเคส หลังฉีดไปประมาณ หก เดือนอะขนาดของกล้ามเนื้อกรามก็ไม่ได้กลับมาใหญ่เท่าเดิม แต่ทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นกับว่าเราเนี่ยตัวเราเนี่ยมีการใช้กล้ามเนื้อมัดนั้นมากน้อยแค่ไหน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าฉีดโบกรามไปใช่ไหมแล้วเราชอบเคี้ยวอะไรที่มันแบบเหนียวๆที่มันต้องออกแรงตรงนี้เยอะๆ ขนาดของกล้ามเนื้อก็อาจจะกลับมาเท่าเดิมได้อ่ะดังนั้นคำถามที่ว่ากรามจะกลับมาอีกไหม กลับมานะคะ ตามระยะเวลาที่โบสามารถคงอยู่ได้ก็คือประมาณ สี่ถึงหก เดือนค่ะ